สวัสดีค่ะชาวราศีธนูนะคะ ในเดือนกันยายนนะคะ ว่าไพ่อยากบอกอะไรนะคะชาวราศีธนูคะนะคะ งานทำให้เครียดไหม อาจจะ ทะเลาะกันหรืออะไรไหมนะคะทำให้แบบ ทำงานคนเดียวหรือมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับงานไหมนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นกับสิ่งที่เราไม่ถนัดหรืออะไรไหมนะคะ บางทีอาจจะสิ่งที่เราไม่ชอบนะคะชาวราศีธนูนะคะ อาจจะทำงานคนเดียวหรืออะไรนะคะ แล้ว เหมือนคุณเองก็ต้องพึ่งพาตัวเองนะคะชาวราศีธนูนะคะ ส่วนเรื่องเงินนะคะอาจจะหมดไปกับการซื้อของไหมซื้อของที่ชอบไหมนะคะ ให้ระวังนะคะ ให้ระวังในการใช้เงินนะคะ อาจจะหมดไปกับสิ่งที่ตัวเองชอบไหมนะคะชาวราศี ธนูนะคะพอมาดูเรื่องคู่นะคะ คนมีคู่ความรักไม่หวาน ภาระเยอะมีคน มากกว่า1คนไหมเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ อาจแบ่งพรรคแบ่งพวกไหมเกี่ยว นะคะ ต้องแบบ แบ่งพรรคแบ่งพวกอะไรไหมนะคะชาวราศี ธนูนะคะต้อง นะคะ เหมือน อาจจะพัว เดี๋ยวนะ ต้อง กับคนอื่นเดี๋ยวนะ ต้องพัวพันถ้าไม่แบ่งพรรคแบ่งพวกหรืออะไรความคนมีคู่นะคะ อาจจะพัวพันกับเพื่อนหรืออะไรก็ได้นะคะ แต่ว่ามันนะคะ อาจจะพัวพันกับเพื่อนหรือ ใครก็ได้ที่เข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ แต่ไม่มีอะไรเลวร้ายนะคะ คนมีคู่นะคะ ไม่มีอะไรเลวร้ายนะคะพอมาดูคนโสดนะคะ คนโสดเด่นเรื่องการ เน้นเรื่องการเงินมากกว่านะคะ มีคนเข้ามาก็แค่คุย เน้นไปเรื่องเงินมากกว่านะคะชาวราศีธนูนะคะ ในเดือนกันยาเนาะเหมือนคนโสดก็เน้นเรื่องการเงินมากกว่านะคะ พอ ให้ระวังนะคะ การใช้เงินเกินตัวนะคะ จะทำให้เครียดได้นะคะ หรืออาจมีการเสียของรัก สามารถเปลี่ยนเป็นได้สิ่งของหรืออะไรก็ได้นะคะ ในเดือนนี้นะคะ ให้ระวังเนาะให้ระวังถ้าเราไม่เสียเงิน เราอาจจะเสียอย่างอื่นไปก็ได้ของที่เรารักนะคะ คุณราศีธนูนะคะ ในเดือน ในเดือนกันยานะคะ ก็มีเท่านี้นะคะ เรื่องงานอาจจะเครียดนะคะ ส่วนเรื่อง เงินอาจจะหมดไปกับการซื้อของนะคะ ส่วนมีคู่ก็ไม่ค่อยหวาน เพราะว่าอาจจะ มีเพื่อนเยอะหรือพัวพันกับสิ่งที่ทำให้อันนี้ไหมมากกว่าหนึ่งคนไหมอาจจะเพื่อนเยอะหรืออะไรเนาะแต่ไม่มีอะไรร้ายแรงนะคะ ส่วนคนโสดก็ เน้นเรื่องการ โสดนะคะ เน้นเรื่องเงินมีคนเข้ามานะ แต่ว่าคุณไม่ได้คิดอะไรก็แค่เข้ามานะคะ แต่ว่าคุณเน้นเรื่องเงินนะคะ ก็ให้ระวังเนาะการใช้เงินนะคะ อาจจะเสียในเดือนนี้นะคะ อาจจะเสียของที่เรารักได้นะคะลาซาวราศีธนูนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ